ขนมเค้กกล้วยหอมของแม่จ๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมน่ากินมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะแม่จ๋าเฮ็ดในหม้อ Air Fryer หรือหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ ซึ่งขนมเค้กกล้วยหอมของแม่จ๋าเนี่ยแม่จ๋าไม่ได้ใช้แป้งในการทำนะคะ ผู้ใดที่อยากกินเค้กอยากกินขนมคู่กับกาแฟอร่อยๆนะคะ แต่ว่าย่านอ้วนย่านหยังบ่อยากกินแป้งเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีของแม่จ๋าเลยค่ะ ตามมาทำด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเตรียมพิมพ์ให้เรียบร้อยมื้อนี้แม่จ๋าใส่พิมพ์ซิลิโคนในการเฮ็ดเพื่อจะสะดวกง่ายในการล้างเนาะเอาเนยเนยจืดเนยหวานก็ได้ค่ะ มาทาลงในพิมพ์ซิลิโคนของเรา และมื้อนี้แม่จ๋าจะใช้กล้วย สอง ลูกนะคะ ซึ่งกล้วยแม่จ๋าไม่ใช้กล้วยสุกมากนะคะ เพราะว่าถ้ากล้วยสุกมากๆ คือเขาจะหวานมากแม่จ๋าไม่อยากกินหวานมากนะคะ ก็เลยใส่กล้วยสุกพอประมาณหำๆใส่ลงไปสองหน่วยบดบดบดให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่สองฟองตอกลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะใส่เกลือหนึ่งหยิบมือนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยพอให้เพิ่มความนัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยข้าวโอ๊ตมื้อนี้แม่จ๋าจะใส่ข้าวโอ๊ตประมาณอ่าหกช้อนโต๊ะนะคะ สูตรก็คือว่ากล้วยหนึ่งลูกต่อข้าวโอ๊ตสามช้อนโต๊ะนะคะ ดังนั้นมื้อนี้แม่จ๋าใส่กล้วยสองลูก ข้าวโอ๊ตก็ต้องเป็นหก ช้อนโต๊ะนะคะใครเฮ็ดน้อยเฮ็ดมากก็สามารถเพิ่มลดได้ตามนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วแม่จ๋าก็จะใส่นมอัลมอนด์ลงไปนะคะ นมอัลมอนด์ที่ไม่หวานเนาะรสจืดเด้ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้ อัตราส่วนของนมที่ใส่ลงไปก็คือกะกะเอาค่ะ คนแล้วให้เขาได้ลักษณะเหลวๆประมาณนี้อย่าให้เขาเหลวมาก เพราะว่าเวลาเราอบขนมไปแล้วขนมของเราเขาจะเป็นน้ำเหลวบ่แห้งนะคะ เขาจะบ่น่ากินประมาณนั้นเนาะ เสร็จแล้วแม่จ๋าก็จะตามด้วยกล้วยหนึ่งลูก เอามาหั่นๆๆแบบนี้ แล้วก็เอามาวางแปะๆเป็นท็อปปิ้งด้านบนขนมของเรา เสร็จแล้วก็ตามด้วยถั่วอัลมอนด์ถั่วบางเทื่อแม่จ๋าก็ใส่ถั่วลิสง แล้วก็ใส่ลูกเกดใส่หยังแล้วแต่ผู้ใดมีถั่วไหนก็ใส่ไปค่ะ อยากกินอันไหนมักอันไหนใส่ลงไปเลย และทีนี้เราก็จะเอามาใส่หม้อ Air Fryer แบบนี้นะคะ ก็อบอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาทีผ่านไปขนมของเราก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
ขนมของเราเสร็จแล้วมาชิมขนมกันค่ะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ว้าว ร้อนๆเลย ขนมที่อร่อยแล้วก็เพื่อสุขภาพแล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะพี่น้อง
ใครที่ชอบแบบนี้ก็ลองเอาไปปรับเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะสำหรับใครที่ชอบหวานสามารถโรยน้ำผึ้งตอนที่เราจะกินได้เลย หรือว่าใส่วิปครีม หรือว่าน้ำตาลไอซิ่งก็ได้เพิ่มความหวานนะคะ ก็ดัดแปลงเอาลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ